ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะเราจะมาทำพิซซ่ากัน พิซซ่าในที่นี้ก็อบเอาอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเตาอบนี้ก็ร้อนแล้วนะคะเตาอบนี้จะอยู่ที่สองร้อยองศานะคะร้อนแล้วค่ะ มาเลยอุ๊ปส์ มาเลยค่ะ อบพิซซ่ากันแม่บ้านง่ายๆเพื่อนๆค่ะ นี่เลย Orthwanwaan แม่บ้านง่ายๆตามสไตล์ของเธอค่ะเพื่อนๆค่ะ อือหือ สวยหรูดูดีตามสไตล์ Orthwanwaan พี่น้องอือหือ นะคะ จะเอาอะไรนักหนากับชีวิตเนาะ ค่ะ เลยวัยนี้มาแล้วค่ะเพื่อนๆดื่มด่ำกับชีวิตขอให้มีความสุข ความสุขในที่นี้ก็คือว่า Orthwanwaan ขอแค่สุขภาพแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นะคะ ใส่เข้าไปเลย อุ๊บสองร้อยองศาแล้ว เอ๊บ จะอยู่ที่แปดนาทีหรือไม่ก็สิบสองนาทีแล้วแต่ เอ่อความตอนนี้อุณหภูมิสองร้อยองศาใช่ไหม และตอนนี้มันก็จะเป็นตัวหมุนว่าเอ่อเขาจะพัดลมพัดไอร้อนอะออกมาเอ่อคือไอหมุนเวียนนะคะเพื่อนๆคะ นะคะ ข้างกล่องเธอก็จะบอกว่าอบกี่นาทีค่ะเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ สำหรับคนทำอะไรไม่เป็นอ่าวอย่าง Orthwanwaan นี่ก็ลดแล้วอือฮึ ค่ะอยู่ระหว่าง สิบถึงสิบสี่ นาทีค่ะเพื่อนๆอือฮึ ตอนนี้ที่ยัดเข้าไปก็อีกหนึ่งนาทีสี่โมงใช่ไหม นะคะที่เอาเข้าเตาอบนี่อีกหนึ่งนาทีสี่โมงใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ช่วงที่เรารอพิซซ่าเราก็มาเม้าท์มอยกันก่อนนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมอีกพิซซ่าอีกแผ่นหนึ่งเข้าไปด้วยค่ะ อยู่สองคนเนาะ นะคะ อยู่สองคน ก็ใช้พิซซ่าสอง สองแผ่นค่ะเพื่อนๆค่ะอือหือ อย่าง แผ่นขนาดนั้นนะ Orthwanwaan ก็ กินได้สองมื้อค่ะ ของ Orthwanwaan จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นพิซซ่า เป็นพิซซ่าหน้าหน้า Thunfisch Thunfisch ก็คือปลา ปลาปลาทูแอบเห็นไหม Orthwanwaan ได้ทีละน้อยแล้วอือหือ ได้ทีละน้อยทีละน้อยแล้วจากเพื่อนๆจ๋า อือหือ ที่อยู่ในเตาอบนั่นเป็นของเจมค่ะ ของเจมที่เป็นหน้าอะไรเอ่ย เดี๋ยวจะให้ดู อ๋อ หน้าซาลามี่ หน้า Diavolo Scharf mit Calabrese Salami อือฮึ ก็เขาจะบอกว่า เป็นรสซาลามี่แล้วก็มีพริกด้วยเนี่ยซาลามี่นะคะ อือฮึชื่อเอ่อชื่อของพิซซ่าก็ Diavolo อือฮึ ของวัดวันวันก็จะเป็น Thunfisch แฮ่ ง่ายมาก นี่ค่ะของวัดวันวันก็จะเป็น Thunfisch นะคะ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆที่วัดวันวันบอกว่าสวยหรูดูดีนะก็คือว่า อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะทำอะไรก็ และยิ่งพิซซ่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆค่ะ เราซื้อมาจากอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็พูดง่ายก็คือ ก็คือมันสะดวกอะค่ะเพื่อนๆ มันสะดวกค่ะ ก็แค่ออกจากแพ็ค พอแค่ออกจากแพ็คแล้วก็ เข้าเตาอบ เวลาเท่าไหร่เขาก็จะบอกตามนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะอือฮึ นี่เลย Orthwanwaanถึงบอกว่า เออ เธอเป็นคนที่สวยเอ่อโลกสวยค่ะโลกสวยในที่นี้เอ่อไม่ได้นั่นนี่โน่นอะไรนะคะเพื่อนๆคือโลกสวยในที่นี้ก็คือว่าชีวิตประจำวันน่ะมันมันหนักหนาสาหัสอยู่แล้วใช่ไหม มันขลุกขลักอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆคะเพราะว่าเราต้องทำมาหากินไปแต่ละวันเนาะ แล้วจะทำมาจะทำมันให้ยากทำไมใช่ไหม ทำให้มันง่ายขึ้นค่ะนะคะ ทำให้มันง่ายขึ้น อะไรที่แบบ ประหยัดแรงได้ก็ประหยัด อะไรที่ประหยัดเวลาได้ก็ประหยัดค่ะจะเป็นประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะอืม นะคะ เดี๋ยวหัวหน้าใหญ่ไม่ชอบค่ะอือฮึ นะคะลืมไป ลืมไปค่ะอือฮึ นั่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เราก็ รอพิซซ่าของเจมใช่ไหม ปกติแล้วมันก็จะมีตะแกรงอ่าตะแกรงอีกแบบหนึ่งที่แบบ มันเข้าได้พร้อมกันทีละสองชิ้นค่ะ แต่นั่นอะทีละชิ้นนี่ก็ดีแล้วเพราะว่าทีละชิ้นมันก็ จะกรอบข้างบนกรอบข้างล่างด้วยค่ะอือฮึ อ่ามันจะไม่ไหม้แต่ถ้าเกิดเราเอาเข้าพร้อมกันสองชิ้นใช่ไหมคะ ก็พูดง่ายว่าก็เป็นถาดอย่างนี้ใช่ไหมความร้อนมันก็ร้อนลงไปข้างล่างเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าอืม อ่า มันยังไงอะ เคยเคยทดลองหลายครั้งแล้วค่ะอือฮึ แผ่นอยู่ข้างบนนะคะ แผ่นอยู่ข้างบนเนี่ยพื้นจะไหม้ไว แผ่นอยู่ข้างล่าง ข้างบนก็จะแฉะค่ะ ข้างล่างก็จะไหม้ ก็เออ นะคะทำทีละคราวเอานะคะ ก็อยู่ที่เอ่อสิบนาทีถึงสิบสี่นาทีก็แล้วแต่ค่ะ อือฮึ อืมของเจมได้ได้สี่นาทีแล้ว นับเวลาค่ะเพื่อนๆค่ะ ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะเพื่อนๆอือฮึ ใช่เลยค่ะ ใช่เลยใช่เลยนะคะ ฮ่า นี่คือมุมโปรดของ Orthwanwaan อีกหนึ่งมุมค่ะเพื่อนๆค่ะในครัวนะคะ ในครัวเพราะว่าเอ่อถ้าเธออยู่ในครัวเนี่ยออกข้างนอกใช่ไหมคะเป็นหน้าต่างใหญ่เนาะบานใหญ่ ก็จะมีต้นไม้ต้นเอ่อต้นมิราเบลนะคะ ตอนนี้ก็หน้าหนาวก็ไม่มีใบแต่ว่า นกเยอะค่ะเพื่อนๆนกเยอะอือฮึ นกบินมาหลายตัวนี่นั่งเกาะอยู่นั่นน่ะอือฮึโอ้หลายสิบตัวเลยแหละ เพราะว่าอยู่ข้างๆข้างๆแปลงกุหลาบอะค่ะเออ เจมเธอเอ่อซื้อ ซื้ออาหารนกซื้อมาเลี้ยงนกค่ะไฮเออทอมกลับบ้านมา ทอมมาจากที่ทำงานแหละอือฮึ ค่ะ ก็เลย เห็นนกเห็นอะไรก็มานั่งตรงนี้มันก็ เอ่อพูดง่ายๆว่าเอ่อข้างข้างหน้าบ้านมันก็จะติดถนนด้วยนะคะห่างจากถนนอยู่ที่ สิบเมตรค่ะอือฮึ เขาให้ห่างจากถนนสิบเมตรนะคะ ห่างจากถนนสิบเมตรจ้ะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆคะ ชีวิตของ Orthwanwaan ก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนหรอกค่ะเพื่อนๆทำอะไรก็ตามน้ำไปเรื่อยอือฮึทำเรื่อยเปื่อยบ้านๆนะคะ อ่าฮะ ที่เธอเอ่อใช้คำพูดติดปากเธอสวยหรูดูดีนั่นก็คือมันเป็นคำปลอบใจตัวเองค่ะเพื่อนๆค่ะ มันเป็นมุมมองของ Orthwanwaan ที่ปลอบใจตัวเองแล้วก็แบบ อยากจะ อยากจะสื่อออกไปให้เพื่อนๆแบบ เอ่อ มีแนวคิดแบบนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเรามองโลกสวยใช่ไหมคะทุกอย่างมันก็สวยหมดแหละอือฮึ เราเรามองโลกในในแง่ดีใช่ไหมคะมันก็ดีหมดนะคะ เอ่อ แต่ถ้าเกิดว่า คือยังไงคะ เอ่อความคิดที่แตกต่างใช่ไหมความคิดที่แตกต่างมันก็ดีนะดีนะเพื่อนๆดีนะ เพราะว่า ถ้าเกิดมันมีแนวคิดเหมือนกันหมดใช่ไหมมันมันก็จะเหมือนกันหมดเนาะมันก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างใช่ไหม แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะเรามีความคิดที่แตกต่างก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เอ่อความคิดของท่านอื่นๆ อ่าอาจจะแบบเอ่ออาจจะดีกว่าความคิดของเราก็ได้ใช่ไหม ก็เอาแนวคิดของท่านอื่นๆที่ว่ามันเข้ากับตัวเรามาปรับใช้กับตัวเราเอาค่ะเพื่อนๆ Orthwanwaan จะเป็นแนวนี้ค่ะอือฮึ เธอโลกสวย นะคะเพื่อนๆคะจะเอาอะไรนักหนากับชีวิตใช่ไหม เอ่อทำพี่ยูมาปีกว่าก็แบบเอ่อ พูดง่ายๆว่าทำพี่ยูมาปีกว่านี่ก็เครียดนะเพื่อนๆเครียดนะ ใครว่าไม่เครียดเครียดนะ ยิ่งตอนหากิโลให้ได้ สี่พัน โอ้โหหนักมาก เพราะว่าเธอต้องขึ้นไลฟ์รอเพื่อนๆนั่นนี่โน่นใช่ไหม แต่ เพื่อนๆคะแต่ พอผ่านมาแล้วหนักกว่าเก่าอีก นะคะหนักกว่าเก่าอีกถ้าผ่านมาแล้วคือณปัจจุบันนี้ก็มันจะมีความรู้สึกว่าหนักแตกต่างกันออกไปเพราะว่า เราจะทำยังไงเพื่อนถึงจะชอบใจใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ใช่นักวิชาการนะคะ ความรู้อะไรของเราก็ไม่มีใช่ไหมเออเราจะมาพูดแบบไหนเพื่อนถึงจะแบบ เอ่อให้ความสนใจนะคะ ถ้าจะมาบอกว่าเออมานั่งพูดสิเรียกร้องความสนใจจะเอาอะไรไปเรียกร้องเพื่อนๆจะเอาอะไรไปเรียกร้องเธอก็เป็นแค่ลูกชาวนา เออเธอก็เป็นแค่ลูกชาวนาตาสีตาสาเออโชคดีหน่อยแค่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแค่นั้นเองค่ะนั่นแหละค่ะ เอ่ออ้อนวานถึงบอกว่า จะมานั่งพูดเพื่อเรียกร้องความสนใจจะเอาอะไรไปพูดใช่ไหม นั่นแหละ มันไม่มีอะไรที่จะไปเรียกร้องความสนใจจากใครๆหรอกค่ะเพื่อนๆนะคะ อืม Orthwanwaan ก็แค่ เอ่อเธอโลกสวยเธอพยายามพูดหรือว่าพยายามบอกเล่าในสิ่งต่างๆที่เธอประสบมานะคะประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละค่ะทั้งดีนะคะดีมาก แล้วมากที่สุดนะมากที่สุดตรงนี้สิใช่ไหมดีดีมากดีมากที่สุดใช่ไหมก็ธรรมดาธรรมดาก็เยอะแยะค่ะเพราะว่าเราจะไปเราจะเอาอะไรไปวัดใช่ไหมความดีอ่ะฮะอ่าที่ที่เยอะเยอะมากเยอะน้อยใช่ไหมเราวัดไม่ได้ เราเอาแค่ว่าความรู้สึกว่าณช่วงขณะนั้นที่เราประสบน่ะเราโอเคไหมแค่นั้นเองค่ะนะคะ เพื่อนๆแต่ละท่านก็น่ารักมากมายที่มาช่วยแบบอืมนั่นนี่นู่นช่วยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ได้เพื่อนๆหลายๆท่านค่ะเพื่อนๆค่ะทั่วทุกมุมโลกที่มาช่วยอุดหนุนช่วยดันนั่นนี่นู่นไปนะคะก็เอ่อต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ชีวิต Orthwanwaan นั่งดูนกรอพิซซ่าเมาส์มอย ฮึม แต่เพื่อนๆคะ อีกสองชั่วโมงเธอจะมีลูกค้าอือฮึ ช่วงนี้เนี่ยเอ่อคือพักเบรกลูกค้าพอดีค่ะช่วงนี้เธอทำงานอยู่ที่บ้านนะคะก็รับลูกค้าเท่า เท่าที่แบบเอ่อจะมีแรงทำค่ะนะคะเพราะว่าก็เคยก็เคยทำเยอะๆมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเคยเปิดร้านที่อยู่ในเมืองใหญ่เป็นร้านใหญ่มีพนักงานหลายคนก็เคยมาแล้วก็วิ่ง วิ่งหน้าตั้งอือฮึเคยวิ่งหน้าตั้งมาแล้วค่ะเพื่อน แต่ วิ่งหน้าตั้งมาแล้วสิบสี่ปีมันได้อะไรคะเพื่อนๆคะได้ประสบการณ์ประสบการณ์เอาไปทำอะไรได้บ้างเพื่อนๆไม่ได้ เอามาสอนตัวเองได้ไหมก็ไม่ได้อีกเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าสิบสี่ปีที่มันผ่านมาเราอยากจะไปเริ่มต้นแบบเก่าอีกไหมเปล่าใช่ไหมเราก็จะต้องไปหน้าเรื่อยๆใช่ไหมเพียงแค่ย้ำในใจเสมอแค่นั้นเองว่าเออนะณปัจจุบันยืนอยู่ได้ขายังพอมีแรงก็โอเคแล้วค่ะนะคะมีแรงพูดนะคะสมองยังไม่ติ้งต้องขนาดหนักก็จัดว่าโอเคอายุประมาณนี้เท่ากับอาอายุประมาณเท่ากับ Orthwanwaan เนี่ยต้องการอะไรอีกคะเพื่อนๆไม่ค่ะต้องการแค่ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเท่านั้นค่ะตอนนี้นะคะอย่างอื่น Orthwanwaan ไม่ได้ต้องการมากมายค่ะนะคะการทำกิจกรรมของพี่อยู่ใช่ไหม ก็ทำไป คือก็อย่างที่เล่าค่ะ ตอนนี้มีอายุประมาณนี้แล้วทำพี่อยู่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันทำให้เราแบบเอ่อ มีอะไรทำในสมองในหัวนะคะมีอะไรทำเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ อือหือ ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะอันนี้คือเรื่องจริงเลยว่าดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะที่มาทำพี่ยูนะคะดีดีอยู่อย่างหนึ่ง ถามว่าเอ่อคาดหวังของรายได้เหรออย่าคาดหวังเลยค่ะพี่น้องนะคะอย่าคาดหวังทำงานเนี่ยอย่างทำงานอย่างวัดวันวันทำเนี่ยชั่วโมงละสี่สิบยูนะคะชั่วโมงละสี่สิบยูเอาสามสิบห้าคูณค่ะแค่ชั่วโมงเดียวนะคะอ๋อทำงานวันหนึ่งแค่สามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงก็พอละนะคะนะและอายุประมาณนี้ต้องการอะไรอีกนะคะให้ต้องการต้องการเพื่อนมายกยอปอปั้นเหรอเปล่าค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan ไม่ต้องการแบบนั้นอือฮึ Orthwanwaan ต้องการแค่ เอ่อมีเพื่อนที่เม้ามอยคุยกันรู้เรื่องนะคะมองไปในทางเดียวกันนะคะคือ แนะนำกันบ้างในสิ่งที่เราทำไม่สวยหรือว่าเอ่อพูดไม่เพราะอะไรประมาณน่ะ นะคะ Orthwanwaan ไม่ต้องการให้ใครมายกยอปอปั้นนะคะเพราะว่า Orthwanwaan ก็ยกยอปอปั้นไม่เป็นค่ะไม่เป็นนะคะอือฮึ ไอ้ที่เล่าๆมาเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ชีวิตของตัวเองล้วนๆค่ะเพื่อนๆค่ะเพียงแต่ว่า จะเล่า จะเล่าแบบไหนนะคะจะเล่าแบบไหนเอาสไตล์วันวันๆสวยหรูดูดีค่ะนะคะนั่งเล่าสิบห้านาทีนี้ได้หลายเรื่องนะ นั่งเฝ้าพิซซ่าแล้วก็มาจะเล่าให้ฟัง ว่าทำ YouTube เจออะไรมาบ้างเยอะอยู่ อือหือช่วงที่หายกิโล สี่พัน เยอะอยู่ เจอในห้างเจอเฮีย เจอเสียเจอน้องรุ่นน้องเจอรุ่นพี่รุ่นเพื่อนเดียวกันรุ่นหลายๆรุ่นค่ะประทับใจมากถึงมากที่สุดค่ะนะคะ ดูซิพิซซ่าเจมจะไหม้ไหม เหนียว ไปหาจานมาใส่พิซซ่าก่อนเพื่อนค่ะ แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าหนีไปไหนเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าหนีไปไหนนะจ๊ะ อย่าหนีไปไหนนะจ๊ะ ทานได้หรือยังเอ่ย เออพ่อจ๋าแม่จ๋า ฮู้ ฮู้ เลิศพี่น้อง เลิศค่ะ สิบสามนาทีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เธอก็จะเอาของเธอใส่ไป อันนี้ก็เท่ากันค่ะเพื่อนๆค่ะ สิบกว่านาทีนะคะ ของเราเสร็จของคุณเจมส์ก็ทานได้พอดีนะคะ มีที่ตัดพิซซ่าด้วยนะ มีที่ตัดพิซซ่าด้วยนะจ๊ะ นี่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็จะตัดให้ดู นะคะ นี่เรียบร้อย ชีวิตแม่บ้านง่ายๆเรียบๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เรียบ ง่าย พูดง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะคือ เราต้องอยู่ให้เป็นนะคะเพื่อนๆที่ Orthwanwaan ชอบพูดว่าเรียบหรูดูดีนะคะ เราต้องอยู่ให้เป็นเพราะว่า เราไปแก้ไขอะไรไม่ได้ใช่ไหม อยากเกิดเป็นลูกคุณหนูนะนะคะ คุณหนูอะไรล่ะ หนูท้องนาสิพ่อแม่พ่อแม่ก็เป็นชาวนาเนาะ ก็มาจากบ้านนอกคอกนานู่นนะนะคะ ความรู้ก็พออ่านออกเขียนได้ค่ะเพื่อนๆค่ะแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าเธอ อืมมีแนวคิดที่แตกต่างเท่านั้นแหละนะคะ พิซซ่าของเจมก็เสร็จแล้วพิซซ่าของ Orthwanwaan ก็ยังอยู่ในนั้นค่ะอีกประมาณสิบเอ็ด สิบสองนาทีพิซซ่าของ Orthwanwaan ก็จะได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะเพื่อนๆจะรอพิซซ่าของ Orthwanwaan ไหมหรือว่าจะรอก่อนแค่นี้ เพราะว่าเออไม่งั้นมันจะยาวไปนะสามสิบนาทีนู่นเด้อเพราะว่าพิซซ่าของ Orthwanwaan อีกสิบนาทีนะคะ ค่ะ นั่งเมาท์มอยเนาะ นะคะ นี่แหละค่ะเมาท์มอยเรื่องของตัวเองนี่แหละสนุกจะตายเพราะว่าซีรีส์ของ Orthwanwaan อะเยอะมากค่ะเพื่อนๆว่า ก่อนที่เธอจะมาถึงเยอรมันอะ เธอทำอะไรมาบ้างใช่ไหมคะอือฮึ ก่อนที่มาถึงเยอรมันเธอก็อยู่บ้านใช่ไหมทำอะไรมาบ้างก็ไป ไปเอ่อเรียนหนังสือไปทำงานไปหาน้องไปหาพ่อนะคะนั่นนี่โน่นก็เจอมาหลายๆหลายๆแนวทางนะคะ เออ แล้ว Orthwanwaan ก็พูดง่ายว่าเออก็แต่ละคนก็มีเบื้องหลังมาทั้งนั้นแหละนะคะอย่าบอกว่าไม่มีไม่มีใครว่าไม่มีเบื้องหลังนะคะอย่าบอกว่าฉันไม่เคยมีเบื้องหลังนะคะอันนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะเพราะว่าแต่ละท่านมันก็จะมีเบื้องหลังกันทุกคนนะคะเพียงแต่ว่าเบื้องหลังในที่นี้เบื้องหลังมาแบบไหนค่ะนะคะ Orthwanwaan ไม่บังอาจที่จะไปคิดร้ายหรือว่าคิดไม่ดีหรือพูดไม่ดีให้ให้เพื่อนหรือให้ใครนั่นนี่โน่นนะคะเพราะว่า เอ่อนิสัยแบบนั้นของ Orthwanwaan ไม่มีค่ะนะคะเพราะว่าเธอพูดเสมอเธอสอนตัวเองเสมอว่าเธอว่าเธอโลกสวยนะคะ คนทุกคนดีหมดนะคะดีมากดีน้อยแตกต่างกันไป เขาดีเท่าไหนเขาดีเท่ากำมือของเราหรือกำมือของเขา ถ้าเขาดีเท่ากำมือของเขาก็ดีเท่าเขาเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาดีเท่าเราใช่ไหมเขาจะไม่จำเป็นที่จะต้องมาโลกสวยเหมือนเราใช่ไหมเพราะว่าแต่ละคนมีแนวแนวคิดแนวการใช้ชีวิตแตกต่างกันออกไป นั่นเลยค่ะอือฮึ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ เอ่อ เนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนไหม เพราะว่ากลัวเบื่อไงสิบกว่านาทีแล้วนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าเอ่อมันเป็นสตอรี่ใช่ไหมจะมาเล่าให้ฟังทุกวันไงคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ คลิปนี้ก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนแหละเพราะว่าพิซซ่าของทุนฟิชพิซซ่าก็ยังอยู่ใน เอ่อเอ่อในเตาอบเนาะอือหือถ้าจะรออีกตัวนั้นออกมาที่สามสิบกว่านาทีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอือหือ หรือว่ายังไงต่อ มาฟังแนวไลฟ์สไตล์ที่ผ่านมาของ Orthwanwaan ไหมอืม ได้ถ้าอย่างนั้นก็เอาอีกสักนิดนึงเนาะสัก สองสาม นาทีโอเค นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ละคนก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปฉะนั้นแล้วเนี่ย Orthwanwaan ไม่เคยไม่ไม่เคยว่าหรือว่าไม่เคยปรักปรำนะคะไม่เคยว่าร้ายไม่เคยใส่ร้ายไม่เคย ไม่เคยที่จะแบบว่าคิด คิดเองพูดเองสรุปเองเปล่าค่ะ Orthwanwaan ไม่เคย Orthwanwaan จะอาศัยเวลาค่ะนะคะดูค่ะดูดูอย่างเดียวค่ะพอได้คำตอบแล้วถึงจะถึงบางอ้อค่ะอันนี้คือนิสัยของ Orthwanwaan ค่ะนะคะ ฉะนั้นแล้ว Orthwanwaan ถึงพูดเสมอว่าแต่ละคนมีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปแล้วไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันนะคะมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งถ้าไลฟ์สไตล์ของเรามันไม่เหมือนเขาเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหมือนเขาก็ได้ นะคะเพราะว่า ถ้ามันมีแปลกออกไปมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งค่ะมันมีสีสันค่ะเพื่อนๆค่ะมีสีสันนะคะมีสีสันให้ได้เมาท์มอยให้ได้พูดถึงนะคะ แต่ในที่นี้ก็พูดถึงในทางดีเสีย เพราะว่าด้านร้ายนะเพื่อนๆ มีทุกคนนะคะ ด้านร้ายนะมีทุกคน อย่างประเภทโมโหหิวเนี่ย กินซัดข้าวหมดกระติบได้ อันนี้คือด้านร้ายนะคะ ถ้าด้านร้ายอย่างโมโหหิวนี่กินพิซซ่าหมดแผ่นได้ อะไรประมาณนั้นค่ะ คือคิดง่ายๆค่ะนะคะ คิดง่ายๆ ไลฟ์สไตล์ง่ายๆ จะอย่างไรก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆทุกท่านนะคะ อืม มีสุขภาพแข็งแรงกันต่อไปนะคะ ถ้า อ่า Orthwanwaan ชอบพูดเสมอ อะไรนะ ถ้ารัก อะไรนะ ถ้ารักก็อะไร กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ใช่ไหม เออ นั่นค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเด้อ ถ้าฟัง แวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดโป้งให้ด้วยนะคะ ถ้าใช่ก็กดแชร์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 ออกไปด้วยนะคะ ยังไงเสียก็ เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan ต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่น้องท่านใดที่ Orthwanwaan ยังไม่ถึงบ้าน ก็อย่าเพิ่ง มีน้ำหูนะ เดี๋ยวแวะไปหา ตอนนี้ก็ดูดูอยู่ค่ะนะคะ เพราะว่าเธอทำหลังบ้านไม่เป็นค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ทราบว่าไปเที่ยวบ้านพี่น้องท่านใดบ้างนะคะ เธอเธอทำหลังบ้านไม่เป็น อืม เอาง่ายๆ พี่ที่เขาจะช่วยทำตอนนี้เขาไป holiday อือฮึพี่ที่เขาจะช่วยสอนนะคะ เขาไป holiday กันนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆค่ะ ยี่สิบกว่านาทีแล้วเนาะนะคะ ก็ได้หลายอย่างอยู่นะ อือหือ มาเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าไปยังไงมายังไงนะคะ ก่อนที่จะมีวันนี้ โอ้โห ก่อนที่จะเอ่อเก็บความสะอาดขนาดนี้เพื่อนๆค่ะ นั่งเก็บอยู่หลายวัน อือฮึ แต่ก็นะ มันตอนนี้มันอยู่อยู่อยู่ที่พักเนี่ย มันอยู่ด้วยกันสองตายาย มันก็สบายหน่อยค่ะ สบายหน่อย นะคะ ถ้ามันเยอะถ้ามันรกเกิน เราก็เก็บทิ้งนะคะ มันก็ดีขึ้นค่ะ แต่ความที่เราทำงานนั่นนี่โน่นด้วย มันจะให้มานั่งเก็บทุกวันก็ไม่ไหวค่ะเพื่อนๆนะ ไว้เจอกันค่ะนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะพาไปเก็บห้องน้ำอือฮึ วันหน้าจะพาไปเก็บห้องน้ำ ห้องน้ำเคอะมากเพื่อนๆค่ะ โอเค ขอบคุณมากมายนะคะ ไปเก็บห้องน้ำแล้วจะไปเมาส์มอยเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan นะคะ ขอบคุณมากมายก่ายกองค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ เพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะนะคะ ถ้าไม่สบายก็ไปเยี่ยมเพื่อนไม่ได้ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยม Orthwanwaan ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายก่ายกองค่ะ รักษาสุขภาพด้วย love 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 นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่อยู่ต่างชาติต่างต่างแดนอยู่ต่างเมือง เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ รักทุกท่านนะคะ ไม่เคยลืมทุกๆท่านนะคะ จะอยู่ในใจเสมอนะคะ ขอ กอดพี่น้องทุกท่านไว้ในอ้อมขอนอ้อมแขนอ้อม อ้อมกอดของ Orthwanwaan นะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รักๆอ่าเดี๋ยวก่อน รักๆนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ